สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนะคะก็มีอาหารประจำชาติไทยนะคะ มาฝากเด็กๆกันนะคะ อาหารไทยนะคะเป็นอาหารประจำชาติของไทย ที่มีการสั่งสมและถ่ายทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ถือได้ว่าอาหารไทยเป็นวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญของประเทศไทยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีอาหารประจำชาติไทยนะคะ มาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือต้มยำกุ้งค่ะเด็กๆค่ะ อย่างที่สองคือผัดไทย อย่างที่สามคือน้ำพริกกะปิค่ะ ขนมประจำชาติไทยก็คือบัวลอยค่ะเด็กๆค่ะ และยังมีขนมไทยอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น ขนมชั้น ขนมลอดช่อง ขนมทองหยิบทองหยอดฝอยทอง วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็มีการทำข้าวต้มมัดนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ถือเป็นขนมไทยอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่คนนิยมรับประทานกันนะคะ แล้วคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็นิยมทำกันด้วยนะคะ ในช่วงวันออกพรรษานะคะ เพราะว่าจะมีการตักบาตรเทโวนั่นเองค่ะนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ทำข้าวต้มมัดเนาะมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะนำมาอ่าห่อกับใบตองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมัดด้วยตอกนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งนะคะ เราก็จะได้ข้าวต้มมัดออกมาค่ะเด็กๆ